ครับมาดูกันครับว่าหลังจากการแก้ไขนะครับ รถคันนี้ เช็คดูแล้วติดโค้ด 21 นะครับ ปริมาตรอากาศนะครับมีปัญหา ก็เลยทำการเปลี่ยน กรองอากาศใหม่ แล้วก็ล้างปีกผีเสื้อใหม่ ครับผม ลองมาดูนะครับ ว่าจะสตาร์ทติดง่ายหรือเปล่า สตาร์ทติดได้ปกติแล้วครับ สตาร์ทติดใหม่ครับ ครับผม โอเคนะครับฝากไว้ด้วยนะครับคลิปครับ แก้ไขให้ลูกค้า สำหรับลูกค้า ที่งบน้อยนะครับ ทำการแก้ไขให้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ